เผา ไม่เผา เผา หรือไม่เผา เอายังไงดีนะ เกษตรมีคำตอบ ยังจำกันได้ไหม ช่วงต้นปี 2562 ประเทศไทยเกิดปรากฏการณ์ฝุ่นปกคลุมอย่างหนาแน่น นี่คือครั้งแรกที่คำว่าฝุ่น PM 2.5 ปรากฏอยู่บนสื่อแทบทุกแขนง เป็นเหตุให้ทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานรัฐ สื่อมวลชน และประชาชน ต้องออกมาหาคำตอบว่า PM 2.5 เกิดจากอะไร ทำให้เราได้รู้ว่าการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อกำจัดตอซังและฟางข้าว เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด PM 2.5 ผลเสียของการเผาไม่ใช่แค่ฝุ่น PM 2.5 ที่ทำลายปอดของเรา แต่การเผายังทำให้เกิดควันและก๊าซพิษ เป็นอันตรายต่อชีวิต การเผาผิดกฎหมาย ถึงแม้จะเผาในที่นาของตนเอง ผิดกฎหมายอาญา มาตรา 220 โทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท การเผาทำให้ดินเสื่อมโทรม โครงสร้างดินอัดแน่น แข็ง ไม่ร่วนซุย อินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดินลดต่ำลง เปลืองน้ำเปลืองปุ๋ย การเผาทำลายแมลงตัวดีและจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน เกิดการแพร่ระบาดของแมลงศัตรูพืชและโรคพืชได้ง่ายขึ้น ต้นทุนการผลิตสูงแต่ผลผลิตตกต่ำ การเผาทำให้โลกร้อน การเผาทำให้ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง ไม่ตกต้องตามฤดูกาล หรือเกิดน้ำท่วมหนัก เผาฟางก็เท่ากับเผาปุ๋ยทิ้ง เพราะฉะนั้นมาเปลี่ยนตอซังให้กลายเป็นสตางค์กันดีกว่า กรมส่งเสริมการเกษตรมี 9 ทางเลือกจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผามานำเสนอ ทางเลือกที่ 1 ไถกลบตอซังลงไปในดิน ทางเลือกที่ 2 ผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง ลดต้นทุน ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ทางเลือกที่ 3 ผลิตเป็นอาหารสัตว์ เช่นอาหารเลี้ยงปลา โค กระบือ ทางเลือกที่ 4 อัดฟางก้อนจำหน่าย สร้างรายได้เพิ่ม ทางเลือกที่ 5 นำเศษใบไม้ เศษฟาง เศษหญ้าที่แห้ง มาคลุมบริเวณโคนต้นพืช เก็บรักษาความชื้นในดิน ห่มดิน อุ้มน้ำ อุ้มปุ๋ย ทางเลือกที่ 6 นำฟางข้าวมาเพาะเห็ดฟาง ทำได้ทั้งแบบกองเตี้ย หรือใส่ในตะกร้า หรือโรงเรือน ทางเลือกที่ 7 ผลิตเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่ง หรือส่งจำหน่ายโรงไฟฟ้าชีวมวล ทางเลือกที่ 8 นำมาทำเป็นวัสดุเพาะปลูก บรรจุถุงจำหน่าย ทางเลือกที่ 9 แปรรูปเพิ่มมูลค่า เช่นแปรรูปฟางข้าวเป็นกระดาษสา หรือหลอดดูดน้ำ หยุดเผาได้ 5 ดี อากาศดี สิ่งแวดล้อมดี ดินดี สุขภาพดี รายได้ดี
เกษตรปราจีนบุรีร่วมใจหยุดเผา
เชื่อเกษตรเถอะ อย่าเผาเลย